แล้วในส่วนที่เราเห็นกันมากมายว่าคนที่ทำชั่วอยู่เนี่ยเขายังเสวยสุขอยู่เรายังไม่เห็นเขาตกนรกสักทีเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเรามองว่าไม่ถูกต้องเราจะสอนคนอื่นได้อย่างไรคะ
ก็เหมือนกับเขาอุตส่าห์ ใช้น้ำพักน้ำแรงสะสมมาสะสมเงินมานะแล้วก็ซื้อรถคันโตๆได้แข็งแรงได้นะครับ คุณจะให้เขาไปชนนิดเฉียวหน่อยอะไรโน่นนี่นั่นแล้วก็จะ มานั่งภาวนาสาปแช่งขอให้รถเขาพังสักทีเนี่ยมันไม่ได้นะเขาก็ต้องไปชนมาหลายครั้งพอสมควรนะครับต้องขับประมาทต้องขับชะล่า บ่อยพอสมควรกว่าที่จะถึงคราวพิสูจน์นะว่าไอ้ผลของความประมาทมันมีอยู่จริงนะครับผลร้ายของความประมาทมีอยู่จริง การที่คุณเห็นใครทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำชั่วแล้วไม่ได้ชั่วนั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นบทพิสูจน์ว่ากฎแห่งกรรมวิบากเป็นของจริงหรือไม่จริงแต่นั่นเป็นละครหลอกตาชั่วคราวว่าเวลาที่จะได้รับผลกรรมอะไรบางอย่างมันไม่ได้รับกันแบบทันทีทันใดเหมือนกับซื้อไปได้มานะมันไม่เหมือนแบบนั้น กายกับใจเราเนี่ย มันคือวิบากเก่านะ เริ่มต้นตั้งแต่คุณออกจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันได้เห็นกันแล้วว่าวิบากกรรมมีจริง คุณได้เกิดมารูปร่างหน้าตายังไงอยู่กับพ่อแม่แบบไหนนะมีสติปัญญาระดับใดสำนึกคิดอ่านมีได้แค่ไหน เหล่านั้นเป็นวิบากกรรมทั้งสิ้น แต่คุณจะมาพัฒนาด้วยกรรมใหม่เอาชนะกรรมเก่า อย่างไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจการเรียนรู้แล้วก็การมีครูดีแค่ไหนนะครับถ้าหาก คุณพิจารณา ว่า กายนี้คือกรรมเก่าคือผลของกรรมเก่า คุณก็จะเห็นแล้วว่า แต่ละคนเนี่ยนะ มีกรรมเก่าที่ทำมาเยอะๆเนี่ย ประมาณว่าดีหรือว่าไม่ดี คนที่เสวย ผล จากกรรมดีเก่าๆเนี่ยที่ทำมาเป็นอาจินตลอดทั้งชีวิตแต่หนหลังของเขาเนี่ยนะก็จะได้ รับความชื่นชมว่าโอ้หล่อนะโอ้สวยนะไปตลอดทั้งชีวิต ยกเว้นแต่ว่าโดยกรรมใหม่คุณจะเลวมากพอที่จะทำให้หน้าตาเนี่ยมันช้ำหมองนี่มองเป็นภาพใหญ่อย่าเพิ่งไปมองว่าอุ้ยเขาไปโกงบ้านโกงเมืองทำไมไม่ตายสักทีทำไมไม่เจ็บป่วยสักทีเนี่ยคือไอ้คิดแบบนี้เนี่ยมันคิดแบบไปแช่งเขานะตัวคุณเองก็มีจิตที่หม่นหมองหน้าคุณเองมันก็ไม่สบายมันก็ดูที่ดูแล้วมันไม่สดชื่นดูแล้วมันเหมือนคนอมทุกข์นั่นคือผลกรรมของการคิดไม่ดีของคุณเองนั่นคือผลกรรมของการพูดสาปแช่งของคุณเองนะใครเขาจะดีหรือไม่ดีเนี่ย สนใจเฉพาะตรงที่ว่า เขา ดูดีแค่ไหนก็พอนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเขาดูดีทำให้เราชื่นใจได้เราก็อนุโมทนายินดีกับเขาถ้าเขาดูไม่ดีก็อย่าไปสาปแช่งเขาหรือว่าอย่าไปเร่งรัดนะจะเอาผลของบาปเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้นะอันนั้นมันกลายเป็นเรื่องเข้าตัวคุณเองมันกลายเป็นความมืดของคุณเองมันไม่ใช่ความมืดของเขาแล้วนะครับ
และนี้เข้าข่าย